เอาแบบจังๆอ้า โอ้ หัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียว เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะอยู่กับผม FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาในเกม BeamNG.drive ที่ค่อนข้างแปลกใหม่แล้วผมก็เชื่อว่ายังไม่มีใครเคยทำแบบผมนะฮะนั่นก็คือการขับรถชนอากาศ อ่ะงงใช่ไหมว่าชนอากาศมันจะไปพังได้ไงแต่ผมทำได้ครับท่านผู้ชมถ้าอยากรู้แล้ว ฝากกดไลค์กันก่อนเลยนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก่อนเลยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆนะครับถ้าใครแชร์คลิปนี้ให้ก็ขอให้หน้าตาหล่อๆสวยๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับผมเอาล่ะท่านผู้ชมพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันครับผม มาฮะผู้ชมฮะรับชมพร้อมๆกันฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะชนยังไง ไปจ้า นะฮะเราจะชนกลางอากาศนะฮะ ไม่ชนกลางอากาศใช่ว่าชนอากาศ ดูว่ามันชนได้ดูเฮ้ยมันชนได้ด้วยเหรอวะอากาศ ผมคนเดียวที่ทำอย่างนี้ได้นะผู้ชม เตรียมตัวดูนะฮะความเร็วอยู่ที่สามร้อยแบบไม่ลดละนะฮะ ดูนะฮะ เฮ้ยชนอากาศเป็นยังไงเหรอ นี่ไงชนอากาศโอ้โห ยับครับ โคตรยับ เชื่อยังผู้ชมมันชนอากาศ <laughs> โคตรยับอ่ะ โอ้เสียงอีโอ้โหดูดูความเร็วนะผู้ชมโอ้โหไปเป็นแสนเลยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้ความเร็วเป็นสูงมากนะผู้ชมฮะเกมใหม่ถึงกับลวนกันเลยทีเดียวเชียว วันนี้เราจะเน้นแต่รถแรงๆนะผู้ชมฮะ รถที่นิ่งที่สุด ไปฮะ รถที่ความเร็วก็ยังไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะฮะโอ้แต่มันค่อนข้างนิ่งฮะแล้วเกาะถนนดีด้วยดีมากดีมากดีมากลูกมึงไปไหนเนี่ยมึงไปไหนโอ้เร็ววะสองร้อยหกสิบสี่ ไปแล้วจ้าไมล์ต่อชั่วโมงนะครับไม่ใช่กิโลเมตรนะผู้ชม เอาละฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง ดูฮะท่านผู้ชมมันมาแล้วฮะ ดูนะฮะอุ้ยเป็นไงเล่า ชนอากาศ ดูว่าเป็นอากาศที่แข็งมากนะผู้ชม สุดยอดฮะรถชนอากาศ โอ้โห ยุบไปครึ่งลำฮะ ชนด้วยความเร็วสูง เอาเรื่องนะฮะ แรงที่สุดกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะได้ชนอากาศมันจะเป็นยังไงนะฮะ แม่ ลองดูฮะ ไป รถ mclaren สีฟ้าคันนี้ถือว่าแรงที่สุดแล้ว และขับยากที่สุดด้วยทางตรงเพราะมันค่อนข้างปั่นนะ นะฮะค่อนข้างปั่น คุมยากมาก คุมยากมากฮะโอ้โหพี่ก่อนแล้วจ้า ก่อนจะชนอากาศโอ้โหทะลุอากาศไปแล้วโอ้โหเอาใหม่ เอาละเว้ย มาละก็จะประคองมาได้รถที่เร็วที่สุดท่านผู้ชม มาดูกันนะว่ามันจะชนอากาศได้หรือไม่ เออรถรถค่อนข้างปัดนะเฮ้ย เฮ้ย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  อ้า เกี่ยวแค่ไปปลายท่านผู้ชม โอ้โหเกี่ยวแล้วมันยืดออกเลยฮะ วันนี้แค่ชนขอบขอบอากาศนะเนี่ย สภาพคือยับมากโอ้โหดึงยากลากกระโปรงหน้าลากออกมาเลยฮะ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่ามันนี่ยังไงจริงๆแล้วมันเป็นกำแพงนะครับนี่เป็นกำแพงอันนี้นะฮะคอน concrete wall นะฮะหรือว่ากำแพงคอนคอนกรีตนั่นเองแต่ประเด็นคือมัน bug ครับท่านผู้ชมแล้วเวลาสร้างกำแพงไปปุ๊บมันไม่เห็นภาพมันเลยเป็นอากาศใสๆนะครับผมเลยตั้งชื่อคลิปนี้ว่าขับรถชนอากาศแต่จริงๆแล้วมันคือกำแพงนั่นแหละฮะท่านผู้ชมเป็นกำแพงใสนั่นเองนะครับคุณจอดไว้นะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะเอาคนจำลองเข้าไปข้างในด้วยนะนี่คือผมตั้งหลักไกลมากนะตั้งแต่ขอบสนามบินฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเลยนะคือเอาไกลๆกันเลยทีเดียวเชียว ไปฮะ โอ้โหก็ไม่ได้แรงเลยหวือหวาฮะความเร็วปกติแต่จะมีคนจำลองข้างในด้วยฮะจะได้เห็นชัดๆว่ามีคนอัดกำแพงนี่หรือเรียกว่าอัดอากาศนี่ มันจะ ยับเยินแค่ไหนนะ ไปฮะ ร้อยห้าสิบ ลองดูฮะ ไปลูก ไม่ลดละฮะความเร็ว โอ้ทางเราตรงๆเมื่อกี้ทางกระโดดเลย ลองดูฮะท่านผู้ชมฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวเอาคนเอาคนเอาคนอยู่ข้างในด้วย ดูดูเฮ้ย เอ สุดจัด โอ้โหคนหนึ่งก็บีบโอ้โห อัดเข้าเต็มๆฮะ สุดยอด อะไรกันครับเนี่ย ป้าบอ รอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะรถสีชมพูหวานแหววกับคนขับหนึ่งคนนะโอ้โห เป็นรถที่ประโยชน์เหลือเกิน โชคกันดี คือค่อยๆค่อยๆไล่ความเร็วนะใส่น้อยไปด้วย โอเค ไปแล้วนะฮะ โอเคความเร็วสูงหน่อยนึงฮะ ร้อยหกสิบ แล้วจะอัดอากาศกันแล้วนะครับ ไปเลยลูกอากาศรอเราอยู่ ใส่ยับยับนะเอายับยับ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบไมล์ครับผม ไปแล้วนะฮะ เอายัง อุ้ยเครื่องแตกพอดีนะผู้ชม เครื่องแตกพอดีฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวผมรอตรงกำแพงเลย มุมกล้องรอเลยฮะโอ้โหเป็นไง โอ้โหดูกระโดดกระโดด เฮ้ยเดี๋ยวอะไรลอยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> แขนลอยออกมา โอ้ย โอ้โหจูหนักมากนะผู้ชม โอ้โห หนักนะฮะ โอ้โหเครื่องนี้ฮีทดังมาก ขออนุญาตนะผู้ชม ไปแล้วนะฮะรอบนี้ครับรถติด speed นะฮะ ถ้าใส่ตรงนี้คือมันจะไม่ตรงแน่ๆเลย นะฮะ ค่อนข้างเบี้ยวแล้วเครื่องจะพังด้วยประเด็น เดี๋ยวค่อยไปใส่ท้ายๆนะฮะให้ใกล้ๆถึงก่อน ถ้าอย่างเงี้ยจะตรงมาก แล้วนะ ไปแล้วฮะ เดี๋ยวนะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ เตรียมดูแบบยับยับครับโอ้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 เครื่องเครื่องเครื่องค่อนข้างปั่นฮะ เครื่องค่อนข้างปั่นฮะแต่แต่ โอ้ ภาพตัดครับ ไวมาก โอ้โหภาพบักเดี๋ยวโอ้โหขึ้นไปเลยเฮ้ยโอ้โหขึ้นอย่างสูงภาพไปไหนนะเฮ้ยเป็นกระจกโอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชมเป็นกระจกสะท้อนหมดเลยฮะ โอ้โห คือสภาพรถตอนนี้คือดูไม่รู้เรื่องเลยเอาเอาโอ้โหภาพบั๊กไปหมดแล้วฮะ เป็นกระจกหมดแล้ว ทนแรงจัด โอ้โหดูเป็นสภาพรถไม่ออกเลยนะ รอบนี้ครับท่านผู้ชมมารถเมล์นะฮะมีแหลมๆด้วยอันนี้ไว้ไว้สายชนรถโดยเฉพาะเลยอ่ะเกียร์ทางเลยนะฮะคันนี้มารอดูกันฮะเดี๋ยวเราจะชนอากาศกันนะครับมีคนจำลองอยู่ข้างในด้วยโอ้โหรถเมล์แต่งรถเมล์แต่งซิ่งโดยเฉพาะเอาที่นั่งออกหมดเลยฮะ <laughs> มา มาลองดูกันนะ เดี๋ยวจะค่อยๆไปนิดนึงครับเดี๋ยวความเร็วเราไปเล่นตอนท้าย เอาละฮะความเร็วมาละ เร่งมากก็ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเครื่องมันจะพังเอา เอาแล้วนะฮะเครื่องอาจจะสั่นๆนิดนึง พร้อมยัง พร้อมแล้วโอ้โหจะถึงไหมเนี่ยกดโทโบไม่พอ ใส่ไปเลยฮะ ความเร็วร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเครื่องน่าจะพังครับแต่เราจะไม่ใช้เครื่องวิ่งครับเราจะใช้โทโบในการวิ่งไปนะฮะ เอานะฮะ เดี๋ยวผมไปดักหน้าเลยกัน ดูนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปดักหน้าเลย ผมเป็นมุมกล้องผมเป็นมุมกล้องมาเร็วมาเร็ว โอ้โหเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเป็นไง โอ้ย ยุบหวบ โอ้โหคนมองไม่เห็นเลยเห็นตะแขนกระเด็นออกมา <laughs> โอ้มันยุบเยอะมาก แต่เมื่อกี้ภาพยังชัดไม่มากเนาะขอชัดๆอีกทีได้ไหมอยากเห็นชัดๆอีกทีไหมฮะเมื่อกี้ผมผมเล่นมุมกล้องไอ้นี่ไกลไปโอ้โหรถจะยาวเหลือคันแค่เนี้ย เอาใหม่เอาใหม่ อีกรอบครับท่านผู้ชมรอบเมื่อกี้ไม่ชัดนะฮะเรายังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาให้แบบจังๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ขอความเร็วเร่งนิดนึงฮะ ไปฮะ รางราวเสียหายแล้วจ้า ความเร็วสองร้อยนะจ๊ะ ไปแล้วฮะ พุ่งสูงแล้วฮะ โทโบหมดแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ เอาแบบจังๆอ้า โอ้ หัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวหมุนมานี่อ่ะโอ้โห สุดๆเห็นแบบชัดๆยังท่านผู้ชม โคตรอลังการ รถชนอากาศ โอ้โหเอาเรื่องมากฮะจากคันยาวๆทู่เหลือหน่อยเดียวเอง เอาเรื่องเอาเรื่องขอลอง Cybertruck ที่ว่าอึดๆหน่อยดิผมอยากรู้นะว่า Cybertruck มันจะ damage มากน้อยแค่ไหนแต่ผมว่าคงไม่เป็นอะไรมากหรอกเพราะว่ารถ Cybertruck นี่มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากอยู่แล้วและด้วยความอึดของมันก็คงน่าจะทำอะไรยากพอตัวเหมือนกันนะฮะ ความเร็วเป็นระบบรถไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย เสียงเงียบมากครับ Cybertruck ไปฮะ นิ่มๆครับวิ่งสบายๆเอาละ ร้อยยี่สิบเก้า อ๋อ โอ้โหความเร็วชิวๆฮะ ไม่รีบไม่ร้อนฮะ มานู่นละเดี๋ยวผมรอข้างหน้านี้เลย เอาให้เห็นชัดๆนะฮะท่านผู้ชม มาแล้วจ้าตุ๊ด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  slow motion ดูฮะ อุ้ย งอไปสิ โอ้โห เครื่องยนต์ข้างหน้านี้เสียหายนะฮะ โอ้โห เสียงเครื่องก็ค่อยดับลงฮะ ขับต่อได้ไหม เครื่องยนต์ยังใช้งานได้อยู่ครับท่านผู้ชม แต่มันรางราวล้อเลยแตกหักหมดแล้วนะฮะ โอ้โหเสียหายเยอะเหมือนกันนะนี่ขนาดเบาแล้วเนี่ย นะแต่ก็ยังถือว่าอึดที่สุดแล้วล่ะในการบรรดาขับชนอากาศมาเนี่ยนี่ มีของข้างหลังด้วยท่านผู้ชม <laughs> ซ้อนท้ายได้ด้วยฮะ เอาละ ดูกันนะความเร็วน่าจะได้ร้อยกว่านะฮะไม่ต้องตั้งหลักไกลก็น่าจะรู้เรื่องนะฮะ โอ้นี่ใส่น็อตด้วยแหละโอ้โหข้างล่างข้างหลังก็นั่งเพลินเลยเครื่องสั่นงิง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  เอาละรอดูกันนะชนอากาศจะเป็นยังไง ร้อยความเร็วได้ประมาณร้อยหกครับผมร้อยหกร้อยเจ็ดประมาณนี้ ไม่น่าเกินนี้แล้วฮะ เอาละฮะจะชนแล้วนะ มาแล้วจ้า โอ้ กระโดดขึ้นสูง โอ้โหตัวรถหน้ากากลอยไปนู่น โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยรถกระดกเฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชม รถมันแปลกๆมาเลยฮะโอ้ย นี่ที่ชนงองอนี่คือโอ้โหที่ชนแรงๆนี่งอไปเลยนะฮะ ส่วนคนนี้ก็สไลด์ไปนู่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสไลด์พื้นมันลื่นขนาดนั้นเลยเหรอ สไลด์สักไกลอะ สภาพรถเนี่ยฮะ เครื่องยนต์ดังคอกแคกคอกแคกคอกแคกเลย พังหมดฮะคัสส่งคัสซี เราเป็นคนไทยนะท่านผู้ชมฮะ เราจะขาดความเป็นไทยไปไม่ได้ <laughs> เราต้องเอารถของคนไทยมาให้ดูกันบ้างฮะนั่นก็คือสองแถวนั่นเองนะฮะ ไปลูกเอาให้สุดนะเดี๋ยวเราจะผมจะดูมุมคนด้วยนะฮะก็มันเป็นรถที่ไม่ได้แรงมากนะครับแต่มันเป็นรถ เชียงใหม่ที่ใครหลายคนน่าจะเคยเห็นบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะลองอัดดูฮะมีคนขับด้วยนะฮะข้างในจำลองไว้เป็นคนจำลอง เดี๋ยวจะจะทิ่มแล้วนะฮะ ความเร็วน่าจะประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ นะไม่เกิน เก้าสิบ หรอกเรือทรงละ อ่ารอบตัดละนะฮะแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า ไม่ถึงอะ เก้าสิบฮะ เก้าเอ็ดโอ้โหความเร็วขึ้นช้ามากฮะ เก้าเอ็ด เก้าสอง ไม่เกินนี้ฮะ มาแล้ว อุ้ย จุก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 จะพังแค่ช่วงหน้านะครับเพราะว่ารถมันไม่ได้แรงอะไรมากมายนะฮะ โอ้ทำให้ข้างหน้าเสียหายยับเฮ้ยแต่เครื่องยนต์ยังไม่เป็นไรเนี่ย ยังขับได้อยู่ครับแต่เหมือนเกียร์จะพังนะครับเพราะว่าตัวนี้ได้แต่เร่งเครื่องฮะไม่เกียร์ไม่ยอมเดินหน้าให้แล้ว พังหมดแล้วฮะโอ้โหเอาเรื่อง เป็นเฉพาะโซนหน้าฮะโซนหลังยังโอเคอยู่ซิ่งทางตรงครับ ลองดู ไปเลยลูก โอ้โหโอ้โหซิ่งจัดซิ่งจัด โอ้โห ดูนะฮะ ไปแล้วไปแล้ว เอาแน่ฮะงานนี้ มาละมาละ ที่แดกซิ่งทางตรงกันมาแล้วฮะ ดูฮะ อุ้ย เรียบร้อย ยับครับ โอ้อันนี้เรื่องมุมกล้องต้องขอบคุณคอมเมนต์ด้วยครับมีคลิป จี ที เอ นะครับมีน้องมาคอมเมนต์เรื่องวิธีกดมุมกล้องอย่างนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากที่แนะนำมานะให้กดชิปกับตัว C โอ้โหเห็นภาพสวยๆขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอ้ภาพสั่นเลยอะอยู่กันเป็นก้อนเลย ก็วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรเกม BeamNG ได้อีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแล้วขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์กดแชร์ให้นะฮะให้กดแชร์นี่ขอให้หน้าตาดีๆเหมือนผมเลยนะฮะ <laughs> เอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากดูอะไรคอมเมนต์มานะครับผมอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอชนด้วยความเร็วสูงแบบไม่ slow สักทีนึงเหอะเฮ้ยเออ พอใจแล้ว ดุ้นเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหภาพบัก สุดยอด หมุนหมุนหมุนโชว์มันหมุนมันจะเป็นหุ่นยนต์แล้วเนี่ยมันจะแปลงร่างเลยชิบหาย